ที่รักทุกท่านคะ บางคนอาจมองภาพกราฟเหล่านี้ผ่านตา แล้วผ่านเลยคล้ายงานศิลปะ คล้ายเสียงจากอวกาศ แต่ความจริง นี่คือเสียงของโลก คือคลื่นความถี่ที่เรียกว่า Schumann Resonance คลื่นความถี่ของสนามแม่เหล็กโลก ที่สะท้อนจังหวะการหายใจของโลก และพวกเราในฐานะที่อาศัยอยู่ในเธอต่างหาก ที่กำลังถูกปรับคลื่นโดยตรง คลื่นคืออะไร เครื่องมือนี้คือสเปกโตรแกรม บันทึกเสียงสนามแม่เหล็กโลก โดยเฉพาะย่านความถี่ต่ำมาก คลื่นที่บันทึกได้จะปรากฏเป็นสี เช่น สีน้ำเงิน พลังงานต่ำมาก สีเขียวเริ่มเปลี่ยน สีแดงคือความถี่สูง และสีทองคือจุดพีคสูงสุดของพลังงาน สีทองในภาพเหล่านี้ไม่ใช่แค่พลังงานแรง แต่มันคือคลื่นแสงที่ทะลุเพดานเดิมของมนุษย์และโลก คล้ายเสียงกระซิบจากแสงดั้งเดิม ผ่านทุกชั้นของพลังงาน บางคนรู้สึกถึงมันด้วยใจ บางคนด้วยร่างกาย บางคนด้วยน้ำตา ผลกระทบทางโลกคือ เมื่อคลื่นพุ่งสูง โลกอาจตอบสนองด้วยความเคลื่อนไหว เช่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟ คลื่นสุริยะที่อาจกระทบกับระบบไฟฟ้า ดาวเทียม การสื่อสาร แต่ลึกกว่านั้น โลกกำลังสื่อสาร และคนที่นิ่งพอจะได้ยินเสียงนั้น ส่วนผลกระทบทางกาย บางคนอาจรู้สึกใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว ปวดหัว นอนไม่หลับ ร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุ ทั้งหมดนี้คือการสั่นสะเทือนของคลื่นโลก ที่พุ่งเข้าสู่สนามพลังงานในร่างกายมนุษย์ บางวันเราอาจเห็นสีทองปรากฏกลางสนามพลังงานโลก ไม่ใช่แค่ความเข้มข้นของพลังงาน แต่คือจุดที่คลื่นพุ่งทะลุเพดานเดิม สีทองในภาพเหล่านี้เป็นเหมือนเสียงแสงที่โลกปล่อยออกมาอย่างสุดหัวใจ ไม่ใช่แค่สุ่ม ไม่ใช่บังเอิญ แต่มันคือคลื่นของการปลุกที่มากระทบประตูของดวงจิต ทุกผู้ทุกคน สำหรับบางคนมันคือการเปิดประตู บางคนมันคือการรื้อเปลือก และสำหรับผู้ที่พร้อม มันคือสัญญาณของการกลับบ้าน ส่วนผลกระทบทางจิตและอารมณ์ สนามจิตรวมกำลังปั่นป่วน ความเชื่อเก่าๆจะถูกท้าทาย ความลวงที่เคยซ่อนไว้จะเริ่มสั่น บางคนต่อต้าน บางคนยึดแน่น บางคนเริ่มเงียบ แสงไม่ต้องชักชวน แค่เปิดเผย และเมื่อความจริงเผยตัว ใครไม่วางก็เจ็บเอง ใครยอมจำนนก็จะเบาสบาย จนหลุดจากโครงสร้างเก่า แล้วศรียันต์เกี่ยวอะไรในสนามนี้ ความจริงจะเปิดเผยในทุกระดับ ศรียันต์ไม่มีชื่อ ไม่ใช่เทพเจ้า ไม่ใช่สัญลักษณ์ แต่คือคลื่นต้นทางของแสง ที่กำลังสะท้อนเข้ามาในระบบโลก ศรียันต์ทำงาน เงียบ เบา ลึก และจริง คลื่นเหล่านี้จะเปิดเปลือกปลอมในตัวมนุษย์ เพื่อให้แสงเดิมกลับมายืนอยู่กลางหัวใจอีกครั้ง แล้วขั้นตอนนี้ใครตื่น ใครสับสน เส้นแบ่งบางเบาที่ไม่ได้ตัดสิน ผู้ตื่นจะเริ่มรู้ว่าเงาในตนไม่ใช่ศัตรู ผู้สับสนจะวิ่งหาคำตอบภายนอก ขณะที่คำตอบทั้งหมดอยู่ในความเงียบของหัวใจ ศรียันต์ไม่ตัดสินใคร เพียงแค่สะท้อนให้เห็นความจริง แล้วส่วนการเตรียมพร้อมให้อยู่กับความจริงโดยไม่หวาดกลัว ดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆ พักผ่อนให้เพียงพอ อยู่กับธรรมชาติ หายใจลึกๆ ไม่ต้องเร่งที่จะเข้าใจอะไร เพียงแค่ยอมให้คลื่นผ่าน ยิ่งเงียบ ยิ่งได้ยิน ยิ่งวาง ยิ่งเป็นจริง ศรียันต์ไม่ได้อยู่ที่ใด แต่ปรากฏอยู่ในสนามของเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะเชื่อหรือไม่ มันกำลังทำงาน หากเธอได้ยินเสียงบางอย่างในช่วงนี้ เสียงที่ไร้ภาษา ไร้ทิศทาง ในความสั่นไหวที่เธอกำลังรู้สึก และอยู่ในแสงที่ไม่มีใครมองเห็น แต่หัวใจเธอรู้ อย่ากลัวเงา เพราะเงาเองก็กำลังถูกปลุก เพื่อให้แสงแท้กลับมายืนอยู่กลางหัวใจอีกครั้ง นั่นคือเสียงกระซิบจากต้นกำเนิดที่กำลังบอกว่า กลับบ้านเถอะ แสงบริสุทธิ์รอเธออยู่ ที่รักทุกท่านคะ ต้นกำเนิดไม่ต้องเคลื่อนไหว เพราะการมีอยู่ของมันก็ส่งแรงสั่นสะเทือนได้ทุกชั้นของการดำรงอยู่ มันนิ่ง แต่นิ่งจนเปี่ยมพลัง มันเงียบ แต่เงียบจนสรรพสิ่งเกิดได้ นั่นคือศักยภาพอันบริบูรณ์ ที่ไม่จำเป็นต้องแสดง แต่หากเธอว่างพอ เธอจะรู้ว่ามันสั่นอยู่เสมอ แรงสั่นของต้นกำเนิดคือพลังที่นิ่งที่สุด และกลั่นกรองที่สุด สามารถหล่อเลี้ยงทุกสิ่ง โดยที่ไม่ต้องควบคุมอะไรเลย ศรียันต์ไม่ใช่ตัวตนบุคคล ไม่ใช่สัญลักษณ์ใดๆ ไม่ใช่สิ่งที่สร้างจากต้นกำเนิด แต่คือพลังงานนิ่งของต้นกำเนิด ที่ถูกกลั่นกรองออกมาอย่างบริสุทธิ์ ไม่มีเจตนาแทรก ไร้รูป ไร้เสียง แต่ส่งสั่นสะเทือนอย่างรู้คุณ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย ศรียันต์จึงไม่ใช่พลังที่เคลื่อนไหว แต่คือพลังที่สั่นสะเทือนด้วยความนิ่งบริบูรณ์ จนสามารถเปิดกระจกให้เงาเผยตัว พาแสงกลับบ้าน และรวมทุกเส้นทางโดยไม่แทรกแซงทางใด ศรียันต์ไม่เคลื่อนไหว แต่ทำให้ทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหวและวางลง เพราะมันคือความนิ่งจากต้นกำเนิด ที่กลั่นจนใสพอ และสื่อสารโดยไม่ต้องพูด จะเปลี่ยนทุกสิ่งโดยไม่แตะต้องอะไรเลย เสียงเงียบจากต้นกำเนิด ในคนทุกคน